สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเกม SAKURA School Simulator นะคะ อยู่กับช่อง Eve Channel นะ วันนี้เราสัญญากันว่าจะมาทำอะไรคะสอนแต่งงานนั่นเอง ก่อนอื่นเลยเราต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ มา ชุดอะไร ชุดนี้ ชุดนี้แล้วยังไงต่อคะ นี่ไง ไม่ใช่ละ ทรงผมไหนสวยสุดช่วยเลือกหน่อยค่ะ นี่ไหม ก็สวยอยู่นะเอาชุดนี้แหละ ทรงผมนี้ด้วย นี่ไง แล้วก็ ชุดเจ้าบ่าวใช่ไหมนี่ไง แต่ทรงผมมันจะไม่เอาทรงผมนี้ ทรงผมอื่นมั้งเอ้ยเป็นบัลเล่เลยล่ะ นี่ได้แล้ว แล้วก็ไปเริ่มเกมกันเลยค่ะ เริ่มเกมกันเลย Let's go ทุกคน one two three โอ้ย เฮ้ย ไม่ชุดเป็นอย่างนี้ล่ะ ทุกคน ชุดทำไมเราเป็นแบบนี้ เฮ้ย ใครก็ได้ มันมาจากไหนเนี่ย เฮ้ย นั่งยากซะด้วยสิ หายไปดีแล้ว โอเค กลับมาแล้วนะ แทบจะตกใจแทบตายทำไมชุดเป็นอย่างนั้น <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นกับบั๊กจุงจุงเหรอ ไม่รู้อะ ไป ส่วนคุณบอยนะคะ รู้ใช่ไหมหน้าที่มีอะไร ไปเอาเงินจากบ้านคุณผู้หญิง แล้วก็ไปซื้อของที่ต้องการที่จะแต่งงานในวันนี้นะ นี่10,000พอแล้ว แค่10,000ก็พอแล้วนะ ขาดใจแทบตายเนี่ย ซื้อพลุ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 ลุลุลุพลุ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 3 ดอกพอนะ หรือ4แล้วเนี่ย เกินมาดอกหนึ่งไม่เป็นไร แล้วก็ไปซื้อดอกไม้เยอะๆ นั่นก็คือ นี่ไง ว้าไปที่ cake shop นั่นเอง เราก็ซื้อดอกไม้ไปเยอะๆเลย นี่นี่ นี่เอาเข้าไป เอากระเป๋าเต็ม ไม่เป็นไร เอาดอกไม้ไปวางที่โบสถ์ก่อนเลยอันดับแรกห้ามมีใครมาเตะ ต้องซื้อเพิ่มนะเนี่ย อุ้ยก็เยอะอยู่นะแต่ยังไม่พอจ้า ต้องซื้อเพิ่ม อีก3นะตังก็หมดพอดีสิ ไม่เป็นไร นี่ไง แล้วเราก็ต้องไปจ้างหมีมาด้วยนะ โอ้โห ดอกเป็นทางเลยแหละ เพราะว่าอีกดอกเราจะเหลือ ดอกสีชมพูไว้นะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาอะไรลงไปเนี่ย ไปจ้างหมีมาจากสวนสนุกนะคะ เอาหมีสีอะไร สีเดียวกันไหม บางคนถามก็ถามด้วยเราเล่น โอ้ยโอ้ยไปไปไปบายบายไปหมีไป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  คือเต้นนี่ก็เต้นไปโอ้ ลืมเลย ห้ามกดตาม ห้ามกดตาม ว่าไปที่โบสถ์ จะหยิบจะเตะดอกไม้ใส่เจ้าหมี มีสติเลยนะ เจ้าหมีตัวบ้านนี้นี่โอ้ย นี่เรื่องได้ราว ความรักแก่ของเรา อยู่นี่แหละไอ้เจ้าหมี บ้า เอาหมีตัวนี้เริ่มเต้นใหม่แล้ว อย่าเตะดอกไม้ฉันนะฉันเอาไว้ให้แฟนของฉันอีกทุบเลยเจ้าหมีนี่นี่ ติดย้อมสีมั่งเลย ดื้อนักใช่ไหมนี่เลยมานี่ ฉันบอกให้แกอยู่ตรงนี้ไงแกดื้อนักใช่ไหม แกก็เต้นอยู่ตรงนี้แหละ โดดอะไรเนี่ย มา เราก็มาตกแต่งของนิดนึงนะ นี่เลยตกแต่งใช้อะไรตกแต่งคะหัวใจของเรา เป็นแค่เพียงความรักแค่นั้นเอง ไปชวนแฟนมาด้วยนะ เตะดอกไม้ละกัน นี่เดี๋ยวให้อะไรก่อนรู้ไหมนี่เลยให้ยาเลิฟแล้ว พี่ชายคนนี้ Now I love you แล้วว่า เดี๋ยวอุ้มไปที่โบสถ์ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเตะดอกไม้อีก นี่ ว่าเป็นนะแต่ว่ากลมเตะดอกไม้ไง แล้วก็เป็นแบบจุดพลุด้วยนะ จุดพลุ จุดพลุ อันนี้สัญญา อันนี้สัญญาสัญญา อันนี้สัญญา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  อันนี้สัญญา อันนี้สัญญาสัญญาสัญญา แล้วก็แบบว่า เดี๋ยว ให้ตัวละครหนึ่งตัวมาที่นี่เหยียบของฉัน มันเท่ากัน แล้วก็เอาไอ้สองตัวนี้นะ หนีไปให้ไกล หนีไปให้ไกลเลย รออยู่นี่นะ เฮ้ยไม่บายบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย รักเจ้าสาวมากสิ นี่เลยเก็บอยู่นู่นไป ส่วนเธอเจ้าสาวมานี่ งานแต่งนี้จะต้องดีไปด้วยสมบูรณ์นี้ไม่ใช่สมบูรณ์ของแก นี่แอบแอบไว้ แล้วก็มา รัศมีต้องคู่กับแม่ชี คู่นี้มีความสุขไม่หยุดนะ นี่ค่ะเดี๋ยวจะถ่ายภาพที่ ทองแท่งทองแท่ง นี่เลยสวยหรือเปล่าคะที่รัก สวยมากเลยนะเนี่ยโหมีพลุด้วยพลุเพอะสวยหมด โห ดังสนั่นหวั่นไหวเลยแหละโอ้ยไปกันเถอะ ดอกไม้คุณจะเก็บไม่เก็บคะ ไม่เก็บหรอกเพราะผมมีเซอร์ไพรส์ให้คน ที่รัก วิ่งเข้างานแต่งกันเลยนี่ไงหมีก็อยู่ มาแล้วเจ้าบ่าวเจ้าสาวแท้จริง นี่เลยนะคะเจ้าบ่าวเจ้าสาวแท้จริง แท้กว่าตัวเมื่อกี้อีก แล้วก็จะแบบว่า จูบกันนิดนึงนะอุ้ยกรีดเลยสวยมากภาพที่สวยมากเลยนะคะเนี่ย โอ้โห I love you เลยค่ะ จะได้ซองเงินไหมคะเนี่ยโอ้โหฉันอยากได้ซองเงินจะแย่อยู่แล้วเฮ้ย ให้ดอกไม้ด้วยเลยขอบคุณนะ นี่งานแต่งนี้ทุกคนต้องปรบมือด้วยดิ เอาเจ้าบ่าวเจ้าสาวตัวนั้นไปไหนแล้วล่ะ โอ้ยรักกันมากเลยอ่ะดูดิ จูบกันแบบว่าสนั่นหวั่นไหวอ่ะ ฮ่าเฮ้ยเต้นรำกันหน่อยไหมพวก เดี๋ยวให้รัศมีไปซื้อยาให้นะ <laughs> อย่าแดนซ์ แดนเซอร์รักแค่ไหน ซื้อมาหลายๆอันเลยไปแล้วก็ไปที่โบสถ์กันเถอะจะเตะของเขานะ นี่นะ ดูดิเสียงเพลงอะมีแต่ เราไม่เปิดนะเพราะว่าเราจะพากไปเรื่อยๆโอ้โหแม่ชีเป็นอะไรกันเนี่ย โอ้ย สองคนนี้กรี๊ดคุณเอางานแต่งใครมาเนี่ยโอ้ยฉันโมโหจริงๆเลย นี่เดี๋ยวเปิดเพลงให้ดูไหมอ่ะเอาไหม นี่นะ เพลงญี่ปุ่นด้วย นี่นะคะ ดูซู ดูไฟ เต้นกันแบบคู่ครองเลยอะดูแม่ชีดิ <laughs> รักมากอะดูดิ แบบไม่ยอมห่างไปไหนเลยผู้หญิงอะแต่ผู้ชายยอม <laughs> ไม่เปิดละอันนี้แม่ชียังไม่หยุดเต้นอีกเหรอ สวัสดีวันนี้เอาแขกไปหมดแล้ว รัศมีไปได้แล้วค่ะ เขาไม่ใช่รัศมีเขาเป็นแมวลืมโอ้ยตัวนี้นี่ เฮ้ยฉันลืมเลยว่าแกเป็นแมวไอ้แมวชั่วไปละ กลับไปนอนที่คฤหาสน์ของเราดีกว่านะ บ้านของเรานั่นเองไม่สิบ้านของฉันไม่ได้อยู่ที่นี่อยู่ที่นี่ต่างหากล่ะ ไปไปไปเดี๋ยวนี่ไง ลองให้เขาตามมาดีกว่านะ เอ๊ะ เอ้ยนี่มันหมีนี่นา มาได้ยังไงเนี่ย เฮ้ยลืมไปฉันเรียกมันมานี่นา นี่ไงเขาก็จัดงานตอนกลางคืนที่นี่นะ นี่ไงคะคฤหาสน์ของเราจะมาอยู่ที่นี่กัน ไปนอนกันเถอะที่รัก วันนี้ก็ใกล้จะจบคลิปแล้วนะ เดี๋ยวก่อนนะ วันนี้ก็จบคลิปแล้วนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บฝากติดตามแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะคะ